สวัสดีค่ะ วันนี้พามาพบกับเชฟปี 18 รถใหม่ไมล์น้อยสภาพดีเดิมๆ เน้นใช้งานคันนี้ราคาเงินสดอยู่ที่ 300,000 ถ้วนนะคะ ตลอดสัญญาจะผ่อนอยู่ที่ 4,900 นะ สีดำนะคะลูกค้ารถไม่ได้จัดทรงเตี้ยมานะคะ จะเป็นตัวเตี้ยนะ เน้นใช้งานเน้นเดิมโรงงานนะคะ กระจังไม่ใช่ คันหน้าเดิมๆนะคะสติกเกอร์มอกอยู่ครบแผ่นกันความร้อนอยู่นะ คันนี้นะคะ ตาไฟใสๆมาพร้อมกับแม็กติดรถ1ชุด เดี๋ยวมาดูภายในกัน เลขไมล์เพียงแค่ 58,000 เท่านั้นนะ ไมล์น้อยจริงๆนะ ฟังก์ชันก็ได้มาก็คือมีเกียร์ดูแม็ก6 speed หน้าจอเชื่อมสัมผัสบลูทูธฟังเพลงได้นะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะเบาะนิ่ม กระจกไฟฟ้าให้มาทั้งระบบเลยนะ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานแคปเปิดได้นะคะเบาะชำรุดเราเก็บงานให้หมด ตัวรถเดิม body เดิม กันชนท้าย liner อยู่ครบทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ แผ่นเพจฝั่งนี้ซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมายน็อตเดิมโรงงานนะคะ ก็เป็นรถยอดฮิตยอดนิยมที่ขายดีที่สุดในเต็นท์แล้วใครสนใจอยากจับอยากจองอยากเป็นเจ้าของคันนี้เบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดด้านล่างทักมาโทรมาได้เลยจ้า